สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่ากระแสไฟในแบตเตอรี่รถยนต์ทำไมใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นั่นเป็นเพราะอุปกรณ์ขนาดเล็กตัวหนึ่งที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าไดชาร์จ วันนี้เราจะพาไปรู้จักไดชาร์จ รวมถึงวิธีตรวจเช็คเบื้องต้น ถ้าอยากรู้ตามเรามาครับ ไดชาร์จหรือ Alternator เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าประจำรถ มีหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้ากระแสตรง เพื่อชาร์จกระแสไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ การทำงานของไดชาร์จจะต้องอาศัยสายพานหน้าเครื่อง มาหมุนพูเล่หน้าไดชาร์จ เพื่อที่จะหมุนไดชาร์จกลับมาเป็นกระแสไฟนั่นเอง หากไดชาร์จเสีย ก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่ต้องจ่ายไฟออกเพียงอย่างเดียว ไฟในแบตเตอรี่ก็จะลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดเกลี้ยงในที่สุด ลางบอกเหตุไดชาร์จเสีย 1. ไฟเตือนรูปแบตเตอรี่บนหน้าปัด รถยนต์รุ่นใหม่มักมีไฟเตือนกรณีไดชาร์จไม่ทำงาน โดยจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่ที่หน้าปัด ถ้าเจอแบบนี้ให้รีบนำรถเข้าตรวจเช็คโดยด่วนครับ 2. อายุขัยของรถ สาเหตุนี้ถือเป็นเรื่องปกติของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไดชาร์จส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานราว 10 ปี ฉะนั้นรถใครเกิน 10 ปี ให้รีบเอารถไปตรวจเช็คไดชาร์จกันได้เลยครับ ใครที่ใช้รถเดิมๆจากโรงงาน โดยที่ไม่ได้เพิ่มอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นเข้าไปมากนัก ย่อมอุ่นใจได้ เพราะระบบไฟบนรถคุณจะเสถียรอยู่แล้ว แต่ถ้าหากไปติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆเพิ่มเติม อาทิ เครื่องเสียงชุดใหญ่ สปอตไลท์วัตต์สูงๆ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้กระแสไฟมากๆ ย่อมเกิดปัญหากระแสไฟไม่พอได้ การจะเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือไดชาร์จ อย่างใดอย่างหนึ่งให้ใหญ่ขึ้น ย่อมอาจเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้น แต่ไดชาร์จยังมีขนาดเท่าเดิม แบบนี้ไดชาร์จจะทำงานหนักเกินไป เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้ทัน หรือตรงกันข้าม หากเปลี่ยนเฉพาะไดชาร์จให้ใหญ่ขึ้นเพียงอย่างเดียว โดยที่แบตเตอรี่มีขนาดเท่าเดิม แบบนี้จะทำให้ไดชาร์จ ชาร์จไฟเข้ามากเกินไป ส่งผลให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรได้ง่ายๆ ในกรณีที่ไดชาร์จเสีย หรือไม่ทำงาน เราสามารถตรวจสอบเองได้จากเครื่องวัดโวลต์มิเตอร์ ตามขั้นตอนต่างๆที่กล่าวไว้ ถ้าเห็นว่าเสีย ไม่ควรรื้อออกมาซ่อมเอง โดยที่ไม่มีความรู้ หรือความชำนาญมากพอ ควรให้ร้านที่ไว้ใจได้ เป็นผู้ถอดซ่อมให้ดีที่สุดครับ อุปกรณ์การตรวจเช็คไดชาร์จ 1. เครื่องวัดโวลต์มิเตอร์ 2. ประแจเบอร์ต่างๆ ขั้นตอนการตรวจเช็คไดชาร์จ 1. ดึงสลักล็อกฝากระโปรงหน้ารถ แล้วค้ำขาตั้งฝากระโปรงรถให้มั่นคง แข็งแรง 2. ตรวจเช็คความตึงของสายพานที่ผ่านไดชาร์จ ถ้าหย่อนไปก็จะทำให้จ่ายกระแสไฟน้อย ถ้าตึงมากบูชก็อาจเสียหายได้ 3. ตรวจเช็คน็อตสกรูที่ยึดไดชาร์จ ต้องแน่นเสมอ ถ้าหลวมอาจทำให้ขายึดไดชาร์จแตกหักได้ 4. สตาร์ทเครื่องยนต์โดยไม่ต้องเปิดแอร์ โดยให้เครื่องยนต์ทำงานที่รอบเดินเบาของรถ 5. สังเกตอาการและเสียงของไดชาร์จ ว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่ ถ้าผิดปกติให้ดับเครื่องยนต์ทันที 6. เปิดแอร์ เปิดไฟหน้า เพื่อเพิ่มโหลดของเครื่องยนต์ โดยอาจเปิดไฟสูงเลยก็ได้ครับ 7. นำเครื่องวัดโวลต์มิเตอร์ วัดกระแสแรงดันที่ขั้วทั้งสองของแบตเตอรี่ 8. ปรับตัวรับกระแสที่โวลต์มิเตอร์ ไปที่ตำแหน่ง DC V เพื่อเพิ่มตัวรับเป็นกระแสไฟตรง 9. ตรวจดูตัวเลขที่ขึ้นบนโวลต์มิเตอร์ ค่าที่ได้จะต้องประมาณ 12 โวลต์เท่านั้น 10. กดคันเร่งเพิ่มรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาที คงที่ และปิดไฟหน้ารถทั้งหมด 11. ตรวจดูตัวเลขที่ขึ้นบนโวลต์มิเตอร์อีกครั้ง ค่าที่ได้จะต้องมากกว่า 14.5 โวลต์ขึ้นไป 12. ถ้าตัวเลขที่ออกมายังอยู่ในเกณฑ์ที่ระบุไว้ แสดงว่าไดชาร์จยังใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ